โอ้ยังสวยอ่ะเหมือนถึงวิวนะ สวัสดีครับ
กางเต็นท์กันตรงไหน
ข้างในนะ
ไม่มีคนเลย
เออ
จากอุทยานแห่งชาติแม่เมยลงมาถึงหมู่บ้านแม่สลิดหลวง ผมก็ตัดเข้าทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้า อีกเช่นเคย ลัดเลาะไปตามตะเข็บชายแดนไทยพม่า กับวิวแม่น้ำเมยที่ไหลเอื่อยๆอยู่ริมฝั่งถนน มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอท่าสองยาง ถนนโล่งกับวิวภูเขาต้นไม้ธรรมชาติสองข้างทางที่สวยงาม ทำให้คนสองคนที่ผ่านทางมายังเส้นทางนี้ รู้สึกดี ผ่อนคลาย อมยิ้มอยู่ในหมวกกันน็อก เป็นความสุขในอีกช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่ได้ออกมาเดินทางท่องเที่ยว ความเขียวขจีของป่าข้าวโพดและนาข้าวของชาวบ้าน ทำให้ผมอดใจไม่ไหวต้องจอดมอเตอร์ไซค์ลงมาเก็บภาพบรรยากาศที่สวยงาม ทั้งที่เป็นช่วงเวลาเที่ยงวันอากาศเริ่มที่จะร้อน แน่นอนว่าวิวที่สวยงามย่อมชดเชยความลำบากของเราได้ แต่ที่แน่ๆถ้าผมเจอร้านกับข้าวอยู่ริมทาง คงต้องจอดแวะแล้ว เพราะว่าตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงเที่ยงวันเรายังไม่ได้กินอะไรเลย มื้อเที่ยงของวันนี้เราฝากท้องที่ร้านอาหารบริเวณหมู่บ้านแม่อมกิ ก๋วยเตี๋ยวสักชาม ขนมสักห่อ น้ำหวานสักขวด กับความชิลระหว่างการเดินทาง ทั้งที่ระยะทางยังเหลืออยู่อีก สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เป็นไปไม่ได้เลยว่าเราจะถึงที่หมายก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เราออกจากอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน จากนั้นก็ตัดผ่านอำเภอแม่เสลียงเข้าสู่อำเภอขุนยวม และนี่ก็เข้าวันที่สามของการออกเดินทางในทริปนี้ พบว่าเราเพิ่งมาถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในความเป็นจริงนั้นเราขับรวดเดียววันเดียวก็คงถึงแม่ฮ่องสอน แต่เราอาจไม่รู้เลยว่าระหว่างทางมีเรื่องราวอะไรมากมายให้เราได้ค้นหา กับสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆที่เราได้ผ่านทางมาผมแวะเติมน้ำมันและซื้อเสบียงเล็กๆน้อยๆก่อนออกจากอำเภอขุนยวม กับระยะทางที่เหลืออยู่อีก สี่สิบ กิโลเมตรก่อนถึงเป้าหมาย แน่นอนว่าเราจะไปแวะชมความสวยงามของทุ่งดอกบัวตอง ในช่วงนี้ก็คงจะเขียวขจี รอการเบ่งบานในช่วงเดือนพฤศจิกายน เส้นทางที่พาเราไปยังดอยแม่อูคอในวันนี้ ดูเหมือนว่าจะมีฝนตกก่อนหน้าที่เราจะมาถึง ทำให้อากาศเย็นชื้น หนาวสะท้านกันเลยทีเดียว
ตอนนี้เราก็จอดอยู่ทางขึ้น ทุ่งดอกบัวตอง วิวกำลังสวยเลยครับ
สวยมาก สวยจนงง
ก็อีกประมาณ สิบกิโลถึงข้างบน วันนี้เราจะไปนอนที่อุทยานแห่งชาติ แม่สุรินทร์โหกำลังสวยเลย โหอย่างสวยอ่ะ เหมือนถึงวิวนะ
ฟังบอก
แล้วจอดตรงนี้ไหมล่ะ ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ นี่
แอร์ร้อนไหม
ฮะ
ขึ้นไปข้างบนไหมล่ะ
สวยดิ และแน่นอนที่สุด ทุ่งดอกบัวตองในเย็นของวันนี้ เป็นของผมและของคุณจอยเพียงสองคน
It's been a long time, but I remember it well. Just like the photo we keep on the shelf. Oh, we were young. Oh, we were young.
Now ten years have passed and we're still locked in time. I don't take for granted the years that go by. Started with a gaze, here we remain. All of the moments collected in time, perfectly bound like your hand fits in mine.
เราเจอตั้งหนึ่งดอก
Find what we both.
แถวนี้มีร้านข้าวขายไหมคะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
อันนั้นน้องเขาขายอะไรยังมีอะไรเหลือไหม
มีแต่ร้านค้า
อ๋อนี่เป็นร้านค้าเหรอคะ
แวะไหมล่ะ ซื้อขนมปังอะไรก็ได้
ข้างในก็ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมคะก่อนถึงอุทยานก็ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีละ
นี่บ่ร้านค้าเพิ่นบ่ทันปิด ห้อมปิด <laughs>
ร้านค้า
ถ้าบ่แม่นก็บ่เห็นเลยนี่
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทแม่ฮ่องสอน
เราเพลิดเพลินกับวิวธรรมชาติจนลืมว่ายังไม่ได้กินข้าวเย็น กว่าจะรู้ตัวอีกทีร้านอาหารบริเวณนี้ก็ปิดกันเกือบหมดแล้ว เหลือแต่ร้านขายของชำที่พอมีขนมและนมให้เรารองท้อง อีกเพียงแค่ แปด กิโลเมตรจากทุ่งดอกบัวตองไปน้ำตกแม่สุรินทร์
ตรงไหน
สวัสดีครับ
แล้วเขากางเต็นท์กันตรงไหนอะ
ข้างในน่ะ
ไม่มีคนเลย
เออ มีอยู่ สวัสดีครับ ว่าจะมาขอกางเต็นท์นอนหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเหรอคะวันนี้
มีคนหนึ่งที่มากางเต็นท์ครับ
อ๋อโอเคยังมีเพื่อน
อ๋อ อันนี้ชำระค่าธรรมเนียมเลยไหมครับ
อ๋อครับครับได้เลย
เออเขาว่ามีมีแต่แบ่งครับ
เดี๋ยวไปพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาก็ได้ แล้วมัน ข้ามแล้วเนาะมีไฟฉายมาด้วยป่ะ
มีอยู่ครับ
อ๋อเราไม่มีไฟเหรอคะห้องน้ำไม่มีไฟ
ห้องน้ำมีครับ
อ๋อห้องน้ำมี
เข้า อ๋อ ขับเข้าไปก่อนได้เลยใช่ไหม
เข้าไปก่อนก็ได้
เอา ก็ใส่อันนี้ กลางอันกลางก่อน สตาฟใส่ ให้ลูกทิพย์ซอยอยู่ สายฝนโปรยปรายลงมาตั้งแต่ช่วงดึกของเมื่อคืนจนถึงเช้า ผมตื่นขึ้นมาท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย กับเสียงธรรมชาติที่อยู่รายรอบตัวเรา ไปครับ ไปชมน้ำตกแม่สุรินทร์กัน ปล่อยให้คุณจอยนอนสบายใจเฉิบอยู่ในเต็นท์เพียงคนเดียว ที่นี่อากาศเย็นชื้น บริเวณโดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยมอสและเฟิร์น สามร้อย เมตร จากจุดกางเต็นท์เดินเท้ามายังน้ำตก ปกติเราจะขับมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ แต่ผมคิดว่าในเช้าวันนี้การเดินเท้าเหมาะกับผมมากกว่า สายหมอกในเช้าของวันนี้ล่องลอยอยู่เต็มไปหมด กับวิวน้ำตกแม่สุรินทร์ น้ำตกที่สูงที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระดับความสูงของหน้าผากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ถูกรายล้อมไปด้วยต้นไม้ภูเขา กับธรรมชาติสีเขียวที่อยู่ตรงหน้า น้ำตกแห่งนี้มีน้ำไหลตลอดทั้งปี อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์ตั้งอยู่ในหุบเขาที่มีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี อากาศเย็นตลอดทั้งปี ภูมิประเทศเป็นเทือกเขาและภูเขาสูงสลับซับซ้อน โดยยอดสูงสุดคือดอยปุยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เมตร เป็นต้นกำเนิดของลำธารและแม่น้ำหลายสาย ได้แก่ลำน้ำปาย ผมเดินเตร็ดเตร่ชมวิวอยู่บริเวณน้ำตก กับสายหมอกที่เริ่มไหลเข้ามาบดบังวิวทิวทัศน์ สมญานามเมืองสามหมอกแห่งดินแดนแม่ฮ่องสอน คงเป็นจริงดั่งว่า เกือบ สิบเอ็ดโมงเช้า ผมเก็บสัมภาระและเตรียมตัวเดินทางออกจากที่นี่ โดยมีเป้าหมายปลายทางของวันนี้อยู่ที่บ้านรักไทย แต่จะถึงกี่โมงอันนี้ค่อยว่ากันอีกที
เออ นาขั้นบันได กำลังเหลืองอ่ะ
ขับเบา
เบาอยู่นี่ดิ
ๆเบาๆที่สุดเลยเท่าที่จะทำได้
จอดถ่ายรูปใกล้ๆ
ไป
เนี่ย เนี่ย
ไปจอดไปจอดตรงนู้นตรงที่มัน
เออเดินมาเนาะ
ที่มีคนหนึ่ง โอ้โหถ่ายรูปกันได้เลยนะเนี่ย
ผมเดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์ประมาณ สาม กิโลเมตร เราก็จอดมอเตอร์ไซค์อีกครั้ง ทั้งที่เพิ่งขับออกมา กับภาพวิวนาข้าวนาขั้นบันไดที่สวยงามของชาวบ้าน นาข้าวเริ่มออกรวงเขียวขจีไปทั้งทุ่ง เมื่อคืนเราก็คงขับผ่านเส้นทางนี้ แต่เนื่องจากความมืดที่บดบังทำให้เรามองไม่เห็นวิวทิวทัศน์ สายลมหนาวพัดโชยมาเป็นระลอก เสียงรวงข้าวโบกสะบัดพลิ้วไหวตามแรงลม ที่นี่คงเป็นเหมือนรางวัลระหว่างการเดินทางให้เราได้ชื่นชม ซึ่งอีกไม่นานก็คงกลายเป็นทุ่งข้าวสีทองสวยงามไปอีกแบบ
โอ้โห
พูดอย่างมากเด็กๆ อืม
ดูดิโคตรดีอ่ะ
เขาน่าจะตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่กางเต็นท์เหรอ
น่าจะเคยเป็นจุดชมวิว
น่าจะเป็นที่กางเต็นท์ไหมเนี่ยเขาทำจุดเป็นจุดกางเต็นท์กางเต็นท์นะพี่รัฐ
ไม่รู้
และแน่นอนที่สุดผมจอดมอเตอร์ไซค์อีกครั้งบริเวณทุ่งดอกบัวตอง ในช่วงกลางเดือนตุลาคม ดอกบัวตองเริ่มเบ่งบานในบางจุด อากาศเย็นๆกับลมที่เริ่มแรง ดูเหมือนว่าฝนจะตั้งเค้ามาอยู่ไม่ไกลแล้ว ขับมอเตอร์ไซค์ลงมาจากดอยแม่อูคอ เราก็แวะกินข้าวริมทาง ไก่ย่างส้มตำ คือเมนูเด็ดของเที่ยงวันนี้ ก่อนที่เราจะหวดมอเตอร์ไซค์ยาวๆอีกร้อยกิโลมุ่งหน้าเข้าสู่วัดพระธาตุดอยกองมู ซึ่งตั้งอยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอน สี่โมงเย็นเราเดินทางมาถึงวัดพระธาตุดอยกองมู ดูเหมือนว่าวัดกำลังทำการก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระธาตุดอยกองมูแล้วนะครับ วิวนี่ยังอลังการเลยครับ สวยมาก เอ้าใส่แว่นเลย ใส่แว่นทำไม
เขาลืมโทรศัพท์ไปที่รถที่เลยเหรอ
เป็น
ในระหว่างการเดินทางผมบอกคุณจอยเสมอว่า วัดพระธาตุดอยกองมูคือสถานที่ที่ผมอยากมาในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งผมได้มีโอกาสฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับที่นี่ และการเดินทางผจญภัยบนดอยสูงของนายฮ้อยสางอุ่นเปิง จึงเป็นแรงผลักดันและแรงศรัทธาให้ผมอยากมาเที่ยวที่นี่
โอ้ตรงนี้ก็ใช่เล่นนะนี่ ใช่เล่น
จากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนอีกประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านรักไทย กับสภาพถนนที่คดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขา ซึ่งตั้งแต่ขับเข้ามาจังหวัดแม่ฮ่องสอน เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้เกือบทั้งหมด
It's the coldest hand that run down this land where the ocean lands. It's the tallest sound, the damn smallest crowd, but their hearts break loud. Far from ever feeling lost with me, I'll push you back towards the land and sea. They're going down for love, and love is free. Stick with me.
ฝนตกลงมาอย่างแรงระหว่างทางก่อนที่เราจะถึงหมู่บ้านรักไทย ก็เลยต้องหาที่หลบก่อน เสื้อผ้าและสัมภาระเปียกน้ำไปบางส่วน ทำให้การขับมอเตอร์ไซค์รู้สึกหนาวขึ้นมาทันที จริงๆแล้ววันนี้เราจะขับเข้าไปนอนกางเต็นท์กันที่ปางอุ๋ง แต่จะแวะมาชมความงดงามของบ้านรักไทยในยามค่ำคืน บรรยากาศที่นี่ดูครึกครื้นและคึกคักไปด้วยผู้คน แสงสีสวยงามในยามค่ำคืน แต่ในขณะที่ผมกำลังจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ ก็มีพี่ชายท่านหนึ่งเข้ามาทักทาย จากบทสนทนาที่คุยกันพี่ตูนบอกว่ามีที่กางเต็นท์หลบฝนได้ราคาถูก ผมกับคุณจอยก็เลยตัดสินใจนอนค้างที่นี่เลย หลังจากเก็บสัมภาระและกางเต็นท์เสร็จ แล้วก็มาเดินชมวิวหมู่บ้านรักไทยในยามค่ำคืน หมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในหุบเขาของชาวไทยเชื้อสายจีนยูนาน ซึ่งเส้นทางที่จะเดินทางเข้ามาผมบอกได้เลยว่าไม่ง่าย แต่เมื่อมาถึงที่นี่แล้วผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามาก